ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทางช่องนะครับของเซียนนาดี ทุกคู่ทุกคนนะครับ ครับเมื่อนี้นะครับลาวพัฒนาวงในมาแล้วเด้อพี่น้อง FC ครับมาซาจักน้อยนะครับ เพราะว่าเซียนนาดีก็ <coughs> เพิ่งจะได้รับตัวเลขนะครับ จากฝั่งลาวเนาะครับเนาะพี่น้อง FC <coughs> ครับที่มาตัวใดนะครับ เอาเฮาจังไปเบิ่งไปชมนะครับเซียนนาดีก็เพิ่งจะมาถ้าไปซื้อของนะครับ ทางช่าง ให้สร้างเพิ่นนะครับให้สร้างเพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่นะครับ รีโนเวทใหม่ครับพี่น้อง FC เป็นหยังคือรีโนเวทใหม่ปวกขึ้นเฮือนนะครับพี่น้อง FC ปวกกินบ้านนะครับ <laughs> โอ้ยบันทอนคนอีกแล้วนะครับแนวเฮ็ดให้เฮาได้เสียเงินอย่างเดียวพี่น้อง FC เอ้ยปวกกินบ้านนะครับ ครับรอบนี้นะครับเซียนนาดีเพิ่งจะวางสายนะครับ เพราะว่ายังพันได้ดับรถสดๆร้อนๆอยู่เด้อพี่น้อง FC ครับ ลาวพัฒนาวงในนะครับ <coughs> เลขวิ่งนะครับพี่น้อง FC รับเฉพาะวงในก็ว่าได้เนาะพี่น้อง FC ครับรับเฉพาะวงในงวดนี้มาตัวใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวเซียนนาดีขออนุญาตตั้งกล้องไว้ไหมก่อนพออยู่ในรถนะครับออกไปคุยกันอยู่ข้างนอกก็ได้เนาะพี่น้อง FC ว่าจะดับรถซะก่อนนะครับพี่น้อง FC ครับมาแล้วเด้อเลขลับลาววงในพี่น้อง FC ลาวลับเฉพาะวงในนะครับมาแล้วนะครับเอาเซียนนาดีขออนุญาตย่างไปหลังบ้านกันพี่น้อง FC มันเสียงดังแห้งครับ รับเฉพาะวงในลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 ครับพี่น้อง FC เอาเฮ็ดบ้านใหม่ครับพี่น้อง FC ย่อลงมาเป็นโมเดิร์นครับย่อลงมาเป็นโมเดิร์นนะครับพี่น้อง FC เอามาหลังบ้านก่อนพี่น้อง FC เพราะว่ามันเสียงดังแห้งเสียงสร้างเคาะมาเล่นเคียงข้างอยู่ ภาษาอีสานนะครับ ครับพี่น้อง FC เซียนนาดีว่าสิขอแถลงอีกรอบหนึงนะครับสำหรับลาวพัฒนาของเซียนนาดีนะครับ พี่น้อง FC มีท่านหนึ่งคอมเมนต์มาว่า เป็นหยังคือบ่เน้นให้นะครับ ผมก็ว่างแค่ตัวเลขเลขเด่นนะครับพี่น้อง FC มันเด่นตัวใดก็คือมีโอกาสมาได้ทุกตัวเนาะครับเนาะผมก็เลยบ่เน้นแต่เพิ่นบอกว่าให้เน้นมันก็บ่สามารถสิเน้นได้บ่มีไผการันตีได้เนาะครับพี่น้อง FC ว่ามันสิมาตัวใดเนาะครับเฮานำเสนอให้พี่น้องเฮาเป็นแนวทางก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับพี่น้อง FC มาบ่มาเฮาบ่ฮู้นะครับ ครับรอบนี้นะครับลาวพัฒนาวงในนะครับเอาพี่น้อง FC มาเบิ่งนะครับมาลุ้นมาเบิ่งไปนำกัน ครับพี่น้อง FC รับเฉพาะวงในลาวพัฒนานะครับมาแน่นอน9กับ7ของอเวียงจันทน์เด้อพี่น้อง FC ส่งด่วนนะครับ ครับ เอามา5 โมงช่วง5 โมงกว่าๆนะครับพี่น้อง FC เอาสิเข้าสิรุดนั่นพี่น้องเฮาจับคู่ให้แม่นนะครับ ระหว่าง7กับ9จับเอาเด้อพี่น้อง FC หาตัวจับใส่นะครับ ให้ได้เลขเด็ดเลขดังมาจากทางใดนะครับมาจับใส่นะครับพี่น้อง FC จับใส่เว้นใส่นะครับ เอาทางช่องก็นำเสนอให้พี่ให้น้องเฮาแค่นี้เนาะครับเนาะบ่สามารถที่จับคู่ได้เพราะว่าเพิ่นส่งมา อยู่ในลักษณะใดก็คือลักษณะนั้นนะครับพี่น้อง FC เฮาสิไป จับคู่แทนเพิ่นบ่ได้นะครับเพิ่นให้มาซ้ำนี้ก็ถือว่า สายวิ่งสายหลุดอยู่แล้วนะครับเนาะ เอาพี่น้อง FC เบิ่งบรรยากาศไปจักหน่อยนะครับเพราะว่า เหลือเวลาอยู่4 นาทีนะครับมัน ใส่โฆษณาบ่ได้นะครับพี่น้อง FC ขออนุญาตแป๊บหนึงนะครับ เอาสร้างเฮ็ดแล้วสิขึ้นมางามส่ำใดเนาะครับเนาะเดี๋ยวเซียนนาดีสิรีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีก เทื่อนึงนะครับ เบิดงบประมาณเท่าใดยังพันได้รู้นะครับ <coughs> แต่ว่าค่าสร้างนะครับ เพิ่นก็ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับพี่น้อง FC ก็หลัก6นะครับ ค่าสร้างก็อยู่หลัก6นะครับพี่น้อง FC ครับรอบที่แล้วบ่เข้าเด้อพี่น้อง FC รับเฉพาะวงในนะครับไม่เข้านะครับ หลุดนะครับ คือจังอเวียงจันทน์เพิ่นบอกว่านะครับพี่น้อง FC ถ้าส่งตัวเลขไปไว้นะครับมีโอกาสหลุดได้นะครับถ้าวงในลาวรู้นะครับเนาะ เขาจะเปลี่ยนตัวเลขทันทีนะครับพี่น้อง FC อันนี้จริงแท้ซ้ำใด เซียนนาดีก็บ่รู้คือกันนะครับ บ่รู้นะครับให้พี่น้องเฮาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำนะครับ เสียงพี่น้องคอมเมนต์มาหลายๆนะครับเสียงไล่ รอวงในลาวเด้อพี่น้อง FC เอาพี่น้อง FC เฮานะครับแคปหน้าจออีกรอบหนึ่ง แคปหน้าจออีกหนึ่งรอบนะครับพี่น้อง FC ครับงวดประจำวันที่ 26 นะครับคือมื้อแลงเด้อพี่น้อง FC เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ลับเฉพาะวงในลาวพัฒนามาแน่นอน 9 กับ 7 นะครับสายวิ่งสายรูด ครับหรือว่าพี่น้องเฮาสิเอาไปจับคู่ใส่กันก็ได้เด้อ9กับ 7 นะครับอเวียงจันทร์ส่งด่วนนะครับพี่น้อง FC ครับเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็จะมาอยู่ลักษณะคือทรงบ้านหลังนี้นะครับบ้านเพื่อนบ้านหลังข้างกันนะครับ อันนี้เซียนนาดีเป็นบ้านเก่าแล้วนะครับอายุมาได้10 ปีแล้วจะให้งามทอเฮือนใหม่ก็ว่างามเนาะพี่น้องแต่ว่าคันงามก็ถือว่าสร้างเก่งสร้างเฮ็ดฝีมือนะครับ เราจังค่อยไปล่อรุ่นล่อชมไปนำกันครับ นี่บ้านจะเฮ็ดทรงนี้แหละครับพี่น้อง FC ครับพี่น้อง FC รอติดตามเลขแม่จันคนฝันแม่นเด้อ เซียนนาดีสิไปตามให้พี่น้องเฮานะครับงวดที่แล้วเพิ่นฝันว่าจังได ได้จับกบนะครับเพิ่นก็ซื้อ5995นะครับ เพิ่นก็ถืกหลายนะครับแต่ว่าบ่ได้พอ 200,000 นะครับพี่น้อง FC ออก ได้ยินข่าวว่านะครับ ถืก 200,000 ที่แรกนะครับเนาะเพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่าบ่ถึง 200,000 ดอกเซียนนาดีว่า เอาจังค่อยไปรอติดตามไปนำกันครับพี่น้อง FC รัฐบาลไทยแม่จันเงินล้านเด้อครับเด้อ คนมีเส้นพร้อมนะครับเพิ่นฝันแม่นแม่นพี่น้อง FC เอารอบนี้ครับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงแล้วก็ จัดด่วนนะครับหาตัวจับใส่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เซียนนาดีก็อวยพรให้พี่น้องเฮามื้อแลงทุกผู้ทุกคนโชคหมานไปนำกันเด้อพี่น้อง FC กับลาวพัฒนา เลขลับวงในนะครับ มาแน่นอน9กับ7นะครับอเวียงจันทร์ส่งด่วน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ